เอาไม่ทักทายก่อนเลยเหรอ ว้าวสวัสดีครับวันนี้ผมชื่อว่าอุลต้าวันนี้ผมมาเล่นเกมอันนี้คือ PP2 นะไอเกมเนี้ยนี่ผมแก้มือใหม่ ไม่ได้เกมนี้นี่ผมแก้มือใหม่คือผมลบเกมอะทั้งคือผมลบเกมเพราะว่าผมไม่จะเล่นเกมไม่ค้าไม่คลิกเต็มอะผมก็เล่นใหม่รวมดูเวล0ไอ เวล1อยู่เลยผมโหผมต้องเล่นใหม่หมดเลย คราวนี้ผมจะไม่ลบแล้วนะชม มันต้องฟาร์มแล้วอย่างนานเกอันนี้ผมซื้ออาวุธนี้ก่อน เกมคือชาวแรงนะ วันนี้ผมจะไม่ตายเด็ดขาดนะชมเอา
อะไรครับคุณต้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะขโมยรถกูเหรอ
เดี๋ยวลองดูเอ้ย
มานี่ มานี่นี่นี่
ชัก เดี๋ยวมันบินข้างบนเนี่ย
นี่นี่อ้ อ
เห็นไหมครับ
อ้อ
ขอฟาด
โอ้ยกูเจ็บโอ้ยมานี่เอาเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
ฟาดตอนนี้
มานี่ ต่อยมานี่
นี่ผมฟาดเป็นนะ
นี่
เว้ยรำคาญ
อ้า
ให้ช่วงนี้ตำรวจมาผู้ชมจำมีพีก่อนได้ไหมที่เป็นตำรวจอะที่มันยิงผมอะ ผมแค่สุนัขเดียวผมตายอะตุยเลย มาตอนนี้ตำรวจมึงมานี่เลย ที่มึงทำกูไว้ เดี๋ยวผมต้องฆ่าคนก่อนนะต้องให้ตำรวจรู้เดี๋ยว ผมต้องฆ่าคนก่อนโอ้ สัตว์เลยไอ้คอยไอ้เตอร์ทำไมเนี่ยอ้อ ฆ่าคนก่อนนะนี่ ฆ่าคนก่อนฆ่าคนก่อนตอนนี้ต้องฆ่าคนก่อน อีตำรวจมาตำรวจมันเดินไปไหนของมันวะ เด้ง ยิงข้อ ไม่ถึง ตอนนี้ตำรวจไม่เห็นผมนะ ไหนวะ เอ้ย ว่าไงตาอ้าจะลอยเฮ้ยมันลอยได้ปะเฮ้ย เนี่ยไม่กล่าวหาผมชอบไอ้พวกไอ้ยศโมไซค์ชมก็ดูสิเนี่ยมันเด้งเนี่ยผมชอบเนี่ย มันน่าตกดีแค่ผมขอ stop คลิปจะไปเดินจะไปฝั่งนี้หน่อยนะเพื่อ ไม่ให้นานไอ้วะ ไปแท็กซี่ครับแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ครับเดี๋ยว คุณจะไปไหนแท็กซี่เพิ่นไปนู่นแล้วอ่ะชมแท็กซี่รอ แท็กซี่รอผมก่อนรอผมก่อน ว่าไงคุณก้อนนายต้องไปที่ไหนนิ่งๆก่อนครับเซ็กซี่ ต้องการไปที่ไหนครับเดี๋ยวพี่ ก็กูก่อนพี่เบรกหน่อย พี่ เฮ้ยว่าไงคุณก้อนนายทำอะไรเนี่ยโอ้ยมีเสียง วิ่งเร็ว กูขับชนช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจะฆ่าฉันช่วยด้วย ช่วยด้วยมานี่เหรอเดี๋ยว ไอ้ต้องการเงินไอ้สัตว์เอ้ยกูเจ็บ นี่คือผมไม่อยากพูดไม่พอมันพูดเองนะนี่ผมต้องโอเพเนี่ย โอเพเนี่ยส่งผมต้องโอเพเป็นเหมือนเกม TAV ไงโอเพถ้าเหมือนชาวบ้านพูดได้ถ้าผมพูดไม่ได้จะทำไงชมแบบชาวบ้านพูดไม่ได้พูดคนเดียวเหงาเว้ย
กูเจ็บเลยไม่ไหวแล้ว
ทีนี้ก็ตำรวจมา เอ้ยพี่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้นายทำอะไรลงไปกับ คนเมื่อกี้เดี๋ยวตำรวจ ตอนแรกผมเกลียดไอ้หลอดเลือดนี้มากเลยเพราะ อ๋อคือมายังมันยังไงอ่ะ แต่ผมจะใส่ skill เนี่ยเดี๋ยวผมดึงรถนี่เห็นไหมนะมันจะหมดของมันเองนะตอนพี่ก่อนเนี่ยที่ผมโดน ตำรวจยิงอ่ะ มารอบนี้ขโมยรถ ไป ไอ้ ว่าเอ้ยนายอย่าขวางทางเสียบึ้งอ้าวอย่าได้ เอ้ยขวางทางว่ะไอ้หมอนี่
เอ้ยทำไมเอ้ย เอ้ย ไอ้โจรขโมยโจรขโมยโจรขโมย
โอ้จะเบื่อเนี่ยเอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โจรขโมย
นายขโมยรถฉันเหรอ เฮ้ยฉันจำแกได้อะไร นี่ไงจำมึงได้เมื่อกี้มึงทำกับกูไว้ จะยอมแล้วยอมที่ไหนเมื่อกี้นายทำกับเราไม่รู้สิ ผมไม่รู้ก็สิครับผม แล้วรอบนี้ต่อยกับคนดีกว่า แสดง
เฮ้ยตัดหน้าไหม
ไป
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเหรอ
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
ไอ้
ตายแล้ว
ไล่ลูกน้องมันไอ้
ตายแล้วมึงทำเพื่อนกูเหรอตายไปตายไป
เว้ย เฮ้ยชมที่ผมเดี๋ยวที่ผมเครียดเพราะคือ เนี่ยชอบดูเนี่ย ผมอุตส่าห์สาผมเนี่ยผมมันก็มดมันก็กดศูนย์เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไงอ่ะโหวตโปรเดี๋ยวผมจะเอาไปเดี๋ยวผมจะเอาโหวตโปรนะ โหวตโปรให้เงินเยอะ เดี๋ยวอันนี้ผมไม่ไหวนะเนี่ยถ้าผมมันจะมีฉากนะตรงที่ผมเก็บเงินจะซื้อปืนเนี่ยผมโดนตำรวจชนเว้ยผมก็ตายอ่ะ ตายเงินก็ลดเหลือแค่นี้ชม โอ้โห อย่างผมเกลียดสุดเพราะไม่เข้ามาเกม TAV ตอน game over เงินเราจะหายไปหมดเลย เครียดมึงว่ะ เฮ้ยไอ้ปืนที่มันเขาใช้มันเป็นปืนอันนี้อ่ะนี่ปืนเนี้ยไอ้เนี่ยที่ผมถืออยู่นี่ปืนเนี้ยเป็นราคาไม่ราคาแพงนิดหน่อยนะ หรือปืนนี้ว่าผมจำไม่ได้นะ
ไปตัดหน้าทำไม
ไปครับ
ไป
นี่ต่อยต่อย
มานี่
ต่อย
ต่อยมึงกูสู้เว้ยกูสู้มานี่ไปนี่
ต่อยอย่าดม นี่แม่งเอ้ยเตะ
อ้าว อยากทำอะไรผมได้
เตะไข่หน่อยเตะไข่เอ้ยคลิปนี้ก็สั้นๆนะชมคลิปนี้จบไวมากเลยอะ ไวมากเลยตอนนี้ผมวันนี้ผมไม่ว่างเกมมันว่ะโอ้ฉันน้อยเอาตำรวจมาเนี่ยตำรวจ
เฮ้ยมึงทำอะไร ไว้เมื่อกี้
คลิปนี้อาจจะจบตอนนี้แหละ
มึงทำอะไรกับใคร วันนี้ หยุดอย่าขยับ
ไปนะตำรวจ
อ้า
ที่มึงทำกับกูไว้ตอนเมื่อกี้เออฉันเจ็บนี่ไม่เจ็บเจ็บบ้าแล้วไอ้ตำรวจตายแล้ว ว่าเอ้ยตำรวจมาเพื่อนบอกเอ้ยนายทำอะไรของนายอย่างต้ามึงก็ มาเดี๋ยวข้าง ว่าฉันขอไปตั้งหลักก่อนนะเอ้ยไปไหนวะโอ้โหตำรวจกลัวเราเฉยเลยว่ะ โอ้ฉันขอหนีไปแล้วนะโอ้โห มันหนีอะไรของมันวะ นี่ผมขโมยรถมันดีกว่ามานี่ได้ผมคมมา เดี๋ยวผมจะเอารถที่บ้านลองเอาดู เฮ้ยสะใจว่ะฆ่าตำรวจได้สะใจเลยเฮ้ยขอโทษครับ
เฮ้ยใครจะได้จะได้
เฮ้ยพี่ครับเป็นไรไหม เอาพี่ครับเป็นไรไหม อุ้ยเฮ้ย ขยับกู จะตายแล้วหยิบอาวุธออกโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอาวุธออกนะครับ ครับเอา เอ้ยเอา มันเป็นหายเนี่ย สมมติติดบั๊กเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมช่วยนะเตะรถแม่งเอาติดไปแล้วนี่พี่ครับเป็นไรไหม พี่ครับเป็นไรไหม เติม นี่เอาไปจากที่นี่ก่อนนะผมขอ stop คลิปก่อน ขยะ ไอ้มอไซค์ หยุดก่อนฮะ ขอทำให้พี่เด้งหน่อยอ้าจับได้อ้า เฮ้ยครับนักขุนทองว่าไงต้ามันนาย นายจะทำไมนี่ฉันมีแฉลง ฟาดฟาด นี่ฟาด นี่เคยเห็นแกงฟาดไหมเฮ้ยมอไซค์ที่มันทำนี่มันทำกับผมไว้พี่ไป ครับพี่ครับเออขอมากที่มานี่ไอ้ม่วงมึงไงอ้ากูทำไมพีทพี่ตอนไม่แก้มึงเอาปืนลูกซองจ่อหน้ากูวัดไอ้นะ แล้วกูขออะไรอย่างหนึ่งให้แกได้ไหมอะไรเอา หายไปเลย เฮ้ยนายจะไปไหนเดี๋ยว ตอนนี้ผมชอบไอ้พวกไอ้รถมอเตอร์ไซค์มากเลยนะมันมีความตกดีเก เฮ้ยคลิปนี้จบไว้เปล่าวะแป๊บเดียวเองผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ลืมกดไลค์ลืมกดแชร์แล้วก็พิมพ์เขียนว่าเกย์ชมสติ๊กแมนเกย์มากชม แม่งต่อยตำรวจได้อะ ที่มันทำผมไม่เอาผมขอกัดกัน ไอ้พวกสองตัวเอ้ยหยุดดูดิ นี่อะไรอ่ะต้าเอ้ยเหี้ยยิงคอเลยอ้อฉันเจ็บ ต่อยกับกูมาไหมไปเตะไข่ ฉันเจ็บไข่ฉันหายแล้ว ทำไมก็เจอมาเฟียคนหนึ่ง เฮ้ยเขาเนี่ยชมมันจะมี FC คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่ครับ ไอ้ทหารนายแบบเนี้ยเป็นรถทหารนะพี่ทหารยังโหดได้ก็ผมก็ฟัง FC เชื่อใจนะผมก็คุยกับเพื่อนคือเพื่อนผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะโอ้ยถามเพื่อนว่าเฮ้ยทหารโหดไหมไอ้รถแบบเนี้ยเพื่อนผมก็
อ้าวเหี้ย
บอกว่าโหดสิมันก็ดูสิมันถามกับผมเนี่ย
เฮ้ยทำไมเนี่ยฟาดหัวกูทำไมเนี่ย
ต่อยกัน
ฟาดทำไมเอาเหรอเอาเหรออ้า
ต่อยก่อน
ว
เดี๋ยวชมดูไอ้รถทหารว่าพี่ครับ มันโหดมากเลยไหนไหนไหน
เฮ้ยว่าไงครับคุณเจ้าเมื่อกี้นายทำไมเฮ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูผมเป็นทหารชมดู
ทำไมเอ้ย โอ้โหโจรนี่ว่ามึงเจอกูมึงเจอกู มานี่เลยมานี่เลยมานี่อ้า
เอาไปครับ มาใครครับอุ้ยดาเมจแดงนะ แล้วโอเคคลิปนี้ก็ จบไปแล้วครับบ๊ายบายนะแม่งจบอย่างไวเลย บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย